สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องป้องปายสู่ผู้สู่คนครับ พ้อกับบ่าวท้าว Hagna Channel ครับพี่น้อง มา หันมากำทางทะเลกว้างใหญ่ ตำป่าหอยแครงครับมื้อนี้ <laughs> อ้าว ลงทะเลอีกแล้วครับ ตำป่าหอยแครง อุ้ย แบบเผ็ดๆ จวดๆ จักหน่อยนะครับ เอ้า หลังจากที่กินอาหารบ้านๆ เฮามาหลายมื้อนะครับ ใส่กับผักกรอบ กับผักกระถินพี่น้อง ผักกระถินนี่ เอามาหยุบ อุ้ย คึดฮอดบรรยากาศแต่กี้เกี่ยวข้าว ยามเกี่ยวข้าวตำบักหุ่งพันอ่อมๆ ใส่กับบักนาว ห้วย ฝูงบินต่ำมาหลายแท้เนาะบัดนี้เนาะ เอ้า มา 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 แซ่บๆ นำบ่าวท้าวครับมื้อนี้ นัวๆ ผักอันกรอบๆ มันสิหวาน นี่ บ่าวท้าวกำลังลองปลูกเบิ่งพี่น้อง ปลูกใส่ลังน้ำมันเนาะ ใส่แบบเทิงมีเปลือก เทิงแบบแกะแล้วนำ มีเปลือกพร้อมแกะแล้วนำพี่น้อง ใส่ให้แล้วก่อนฝูงบินต่ำ บ่ซั้นเสร็จฝูงบินต่ำ <laughs> กับอาหารทะเล ยามนี้แฮงหลาย บ่ได้ถ่ายวิธีการเฮ็ดให้พี่น้องเบิ่งครับมื้อนี้ จวดจาดโลด <laughs> ตำบักเขือ เขือน้อยตำบ่แตก แซ่บคือเก่าพี่น้อง แต่ว่าหอยมื้อนี้ หอยบ่ใหญ่ หอยส่ำหนึ่งพี่น้อง หอยบ่ใหญ่ พี้ เอาตัวแกะแล้วมันจึงกินง่าย <coughs> ตำป่าทะเล ตำป่าปูปลาร้า หยังเนี่ย ไทย ทะเล <laughs> มันสิเป็นจั่งใดพี่น้อง ผักกระถินงามๆ เป็นผักกระถินใหญ่ ผักกระถินใหญ่ก็แซ่บคือกันพี่น้อง แทนสะตอ อ้วน เสียงบ้องฮ้อง ฟ้าวกินหนี หนีฝูงบินต่ำ ผักอันนี้ก็ตั้งแซ่บอีหลีดอกพี่น้อง <laughs> มันสิออกหวานๆ กรอบๆ หวานๆ การกินนำบ่ได้มัน กินบ่การ อาหารทะเลเด้มัน จั่งสิบ่เป็นโรคคอพอกตั๊ว <laughs> ตั้งแต่พุ้น ยังน้อยๆ พี่น้อง ครูสอน โรคคอพอกแล้วว่ะ ออกก่อน แซ่บคัก น้อยๆ แต่แซ่บ เผ็ดจวดจ๊าด แกะยาก เนื้อหมดเหรอ ลมพัดมาเป็นบาดแล้วบัด ลมโตนมาเป็นบาดเป็นหัว คักแท้บัดนี้ เบิ่ง กรอบๆ กรุบๆ พี่น้อง มูกก็จะมันมาไว อันมื้อวานนี่ไปแหย่ น้ำหยังน้อบัดนี้เนาะ น้ำผักล่ะคือ <laughs> ไปแหย่ดังพี่น้อง ตรวจอัน ATK เพิ่น ก็มันยังเคืองอยู่ มันยังเคืองบ่เซา แต่ว่านิดนึง น้ำมูกน้ำตาไหลโลด แฮงหนักกว่าคู่มื้อ ความรู้สึกคือมันลงมาฮอดพี้พี่น้อง มื้อก่อนนะ ซดบักพริกนำก่อนนะ ม่วนเหี่ยลง <laughs> จับสีบักคำ ดอกม่วงเหี่ย <laughs> ฝากระแตก่ายพี่น้อง โอ้ย มันพัดมันปลิว ก่ายนี่เนาะพี่น้องเนาะ มันได้ก่ายเลยล่ะ <laughs> เอาไว้ตีกลางวัน หลายขนาดพี่น้อง งั้น ฝูงบินต่ำ โอ้ เอา เรียบร้อย เทิงลมแน่ เย็นพร้อม แซ่บๆ เผ็ดๆ จวดๆ นะครับ ตำปลาทะเล เอ้ย ตำป่าหอยแครงนะครับ ตำป่าหอยแครง คันทะเลมันต้องมีหมึก มีกุ้งนำเนาะ มาผสมกัน เอา มื้อหน้าจั่งจัดนะครับ ผักแปนเอิดเติดเลยมื้อนี้ เอา แซ่บๆ จนพี่ซบแดงแล้วพี่น้องมื้อนี้ แซ่บคือเก่า เย็นว้อยๆ พี่น้อง ฝากพี่ต้อนน้องคือเก่านะครับ สู่ผู้สู่คน เอา ทั้งพี่น้องนะครับ ที่ติดตามบ่าวท้าวทั้งช่องยูทูบ Hagna Channel นะครับ ช่องยูทูบ Hagna Channel นะครับ ผู้ติดตาม 2 ล้านกว่า และก็ติดตามทาง Facebook แฟนเพจ บ่าวท้าวเป็นภาษาไทย แล้วก็คำว่า Hagna Channel เป็นภาษาอังกฤษนะครับ ผู้ติดตามประมาณ 3 ล้าน 6 แสนกว่านะครับเนาะ ก็คือสิฮู้อยู่ดอกเนาะพี่น้องว่าอันใดจริง อันไหนปลอมนะครับ บ่าวท้าวมีสองช่องทางนี่ล่ะ ที่นำเสนอวิดีโอก็คือทางช่องยูทูบ Hagna Channel นะครับ แล้วก็ทาง Facebook แฟนเพจบ่าวท้าวเป็นภาษาไทย แล้วก็คำว่า Hagna Channel เป็นภาษาอังกฤษนะครับ แล้วก็ผู้ติดตามทางยูทูบประมาณ 2 ล้านกว่า ทาง Facebook แฟนเพจประมาณ 3 ล้าน 6 แสนกว่านะครับ ณ ตอนนี้นะครับเนาะ ณ ตอนนี้มื้อนี้ก็วันที่ 12 มกราคม 2565 เอ้ย บ่แม่น มื้อนี้ 13 โอ้ย <laughs> 13 มกราคม 2565 นะครับเนาะ พี่น้องหลายท่านเพิ่นก็งงสับสนนะครับ บ่หยังดอกพี่น้อง มาจ่มให้พี่น้องฟังซุมื้อซุเว็นนะครับ ไปเห็นมาซุมื้อซุเว็น พี่น้องก็แจ้งข่าวแจ้งข่าวมานะครับ ตอนนี้ก็บ่าวท้าวก็ได้จัดการไปเบื้องต้นแล้วเนาะ ก็คือทางระบบเพิ่นก็จัดการเอาออกให้นะครับ เพิ่นสิว่ามีผู้กลั่นแกล้งเพิ่น กลั่นแกล้งจั่งใด เจ้าของเขาแท้ๆ ล่ะ <laughs> เอา ก็ขอบคุณพี่น้องนะครับ ทุกท่านเนาะ คลิปนี้ก็ฝากพี่ต้อนน้องคือเก่านะครับ มักกะไลค์ ถืกใจกะแชร์บ่าวท้าวนี่นะครับเด้อ สำหรับมื้อนี้ครับ สวัสดีครับ